สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวระหว่างจีนกับรัสเซียนะครับพวกเขาได้ลงนามข้อตกลงสร้างท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2 ท้าทายการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกนะครับ รายละเอียดในการทำข้อตกลงในครั้งนี้ เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อน ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ สำนักข่าว CNBC รายงานนะครับว่ารัสเซียกับจีนนั้นได้ลงนามในข้อตกลงที่มีผลผูกพันทางกฎหมาย เพื่อก่อสร้างท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2 ที่ล่าช้ามาอย่างยาวนานซึ่งเป็นการกระชับความสัมพันธ์เชิงพาณิชย์ในสิ่งที่น่าจะเป็นสัญญาณที่ท้าทายต่อชาติตะวันตกอย่างชัดเจนนะครับอเล็กเซ่ มิลเลอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของก๊าซพรอมบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลรัสเซียได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่า มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU เพื่อก่อสร้างท่อส่งก๊าซแห่งใหม่นี้หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้จัดการเจรจากันที่กรุงปักกิ่ง ท่อส่งก๊าซแห่งนี้ซึ่งจะขนส่งก๊าซจากแหล่งกักเก็บในไซบีเรียตะวันตกของรัสเซียไปยังภาคเหนือของจีนผ่านทางมองโกเลียตะวันออก แล้วก็จะสามารถส่งก๊าซได้ 50,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี โดยอุปทานภายใต้ข้อตกลง Power of Siberia 2 ฉบับนี้จะมีอายุ 30 ปีด้วยกัน ทั้งนี้อเล็กเซ่ มิลเลอร์ ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าราคาก๊าซ ผ่านท่อส่งก๊าซใหม่จะมีการตกลงกันต่างหาก นอกจากนี้ทั้งสองประเทศนั้นยังได้ลงนามในข้อตกลงแยกต่างหากเพื่อให้ก๊าซพรอมเพิ่มอุปทานก๊าซไปยังจีนผ่านท่อส่งก๊าซ Power of Siberia ที่มีอยู่เดิมแล้วด้วย ในขณะที่ติดต่อสอบถามไปยังทางด้านโฆษกของก๊าซพรอม ก็ไม่ได้ให้ความเห็นในทันทีส่วนทางด้านรัฐบาลจีนก็ยังไม่ได้ยืนยันการประกาศของทางด้านอเล็กเซ่ มิลเลอร์ อย่างเป็นทางการ แม้ว่าสำนักข่าวของรัฐอย่างซินหวาจะรายงานว่าทั้งสองประเทศได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือมากกว่า 20 ฉบับโดยมีข้อตกลงด้านพลังงานรวมอยู่ด้วยก็ตาม การส่งออกก๊าซของรัสเซียไปยังยุโรปได้ทรุดตัวลงอย่างหนักนับตั้งแต่การ ที่พวกเขานั้นปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อต้นปี 2022 ชาติตะวันตกได้ออกมาตรการการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียและลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียเพื่อตัดแหล่งรายได้สำคัญที่ใช้สนับสนุนเครื่องจักรสงครามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ตัวอย่างเช่นสหภาพยุโรปได้ออกมาตรการยุติการนำเข้าก๊าซและน้ำมันจากรัสเซียภายในสิ้นปี 2027 ขณะที่สหรัฐได้สั่งห้ามการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงฟอสซิลจากรัสเซียในเดือนมีนาคมปี 2022 มาตรการดังกล่าวได้เร่งให้รัฐบาลรัสเซียผลักดันโครงการท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2 ที่มีความพยายามมานานหลายปี ด้วยเหตุผลนี้รัสเซียจึงพยายามหันมาหาทางด้านจีนเพื่อมาแทนที่ยุโรปในฐานะลูกค้ารายใหญ่ด้านก๊าซ ทางด้านคริสโตเฟอร์ แกรนวิลกรรมการผู้จัดการที่ TS Lombard กล่าวว่าแม้ข้อตกลงท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2 จะมีความสำคัญค่อนข้างจำกัด แต่ก็ไม่ควรถูกมองข้ามว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาก๊าซพรอมได้ผลักดันให้จีนนั้นอนุมัติโครงการ Power of Siberia 2 อย่างหนัก แต่ก็ได้รับเพียงการตอบรับในเชิงบวก แต่ยังไม่ผูกมัด จนกระทั่งวันนี้ ดังนั้นการลงนามใน MOU จึงเป็นก้าวสำคัญสำหรับก๊าซพรอม นั่นคือสิ่งที่ทางด้านคริสโตเฟอร์ แกรนวิลให้ข้อมูลกับสำนักข่าว CNBC เขากล่าวด้วยว่าข้อเท็จจริงที่ว่านี้ที่เกิดขึ้นท่ามกลางฉากหลังของสงครามยูเครนที่กำลังใกล้จะจบลง ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าจีนนั้นให้การสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ต่อรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ในฐานะแกนหลักของระเบียบโลกหลายขั้วที่มหาอำนาจยูเรเซียทั้งสองนั้นปรารถนา อย่างไรก็ตามการเดินทางจากบันทึกความเข้าใจ MOU ไปสู่การตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้าย ยังเป็นเส้นทางที่อีกยาวไกล ทางด้านคริสโตเฟอร์แกรนวิลชี้ให้เห็นว่าข้อตกลงหลักของการที่คล้ายกับ MOU สำหรับโครงการท่อส่งก๊าซ Power of Siberia ฉบับเดิมนั้นเกิดขึ้นในช่วงกลางทศวรรษ 2000 และข้อตกลงราคาที่ชัดเจนยังไม่สามารถตกลงกันได้จนกระทั่งปี 2014 รัสเซียและจีนได้พยายามนำเสนอระเบียบความมั่นคงและเศรษฐกิจโลกใหม่ในการประชุมสุดยอด เซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization หรือว่า SCO ในปีนี้ โดยในสุนทรพจน์เปิดการประชุมนั้นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวอย่างเปิดเผยต่อรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าโลกได้เข้าสู่ระยะใหม่ของความวุ่นวายและการกำกับดูแลโลกก็มาถึงทางแยกใหม่ ทางด้านทิโมธีแอสนักวิจัยสมทบในโครงการรัสเซียและยูเรเซีย ที่แชทแฮมเฮาส์บอกว่าจีนเล่นเกมอย่างหนักมากเพื่อให้ได้ข้อตกลงท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2 ผ่านพ้นไปได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะรัสเซียนั้นมีความเร่งด่วนในการลงนามในข้อตกลงเนื่องจากสูญเสียการส่งออกก๊าซไปยังยุโรปมากกว่า 1.2 แสนล้านลูกบาศก์เมตร ทางด้านฝั่งของทิโมธีแอสบอกว่าอาจจะเป็นเพราะก่อนหน้านี้จีนเคยระมัดระวังที่จะไม่สร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยการให้การสนับสนุนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอย่างเต็มที่ แต่ตอนนี้คิดว่าจีนน่าจะได้ข้อเสนอที่ดีกว่าในแง่ของราคา และอาจจะเต็มที่ และเต็มใจที่จะได้ให้การสนับสนุนการก่อสร้างมากยิ่งขึ้น ทางด้านทิโมธีแอสบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าผมคิดว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เรียนรู้จากทาโคนั่นก็คือทรัมป์ always chicken out และรู้ว่าการใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวและเข้มงวดของสหรัฐเท่านั้นที่จะทำให้สหรัฐยอมถอย ทางด้านฝั่งของทิโมธีแอสกล่าวเพิ่มเติมนะครับก็คิดว่าการประชุม SCO ครั้งนี้เป็นเรื่องของการแสดงให้เห็นถึงแนวร่วมที่เป็นหนึ่งเดียวต่อสหรัฐว่ากลุ่มประเทศซีกโลกใต้หรือว่า Global South จะไม่ยอมถอยภายใต้แรงกดดันของสหรัฐอีกต่อไป นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับในการลงนาม ในเรื่องของ ข้อตกลงเกี่ยวกับพลังงานระหว่างทางด้านจีนกับรัสเซีย ที่ผ่านมานั้นชาติตะวันตกนั้นก็กล่าวหาจีนนะครับว่าเป็นผู้สนับสนุนทางด้านรัสเซียโดยทางอ้อมเพื่อที่จะให้รัสเซียนั้นสามารถทำสงครามกับยูเครนได้อย่างยาวนานด้วยการที่จีนนั้นเนี่ยครับได้มีการส่งสินค้าไปให้กับทางด้านรัสเซีย ซึ่งสินค้าเหล่านั้นใช้ได้สองทางทั้งในเรื่องของพลเรือนและก็ในเรื่องของการทหาร รวมถึงจีนนั้นเป็นลูกค้ารายใหญ่ในการซื้อก๊าซซื้อพลังงานจากทางด้านรัสเซียทำให้รัสเซียนั้นยังสามารถที่จะพยุงเศรษฐกิจของตัวเองเอาไว้ได้ไม่ว่าจะถูกชาติตะวันตกนั้นวางมาตรการคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วง ก็ตามทีนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจมากนักพร้อมกันนั้นยังมีรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับว่ารัสเซียสามารถที่จะ สั่งสมเรื่องของเงินคงคลังเอาไว้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนะครับชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์ความขัดแย้งจากทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนสถานการณ์การค้าระหว่างทางด้านจีนกับสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหรัฐอเมริกากับอินเดียผมก็มีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นเรื่องของราวการเมืองระหว่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามกัน นอกจากนั้นเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีเรื่องของการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของแต่ละขั้วแต่ละฝ่ายนั้นก็นำมาฝากให้ได้ติดตามชมกันนะครับเรื่องของสาระความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องของดาราศาสตร์นั้นก็มีมาฝากเช่นเดียวกันดังนั้นคุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับสนับสนุนช่อง THaUpdate เพียงเดือนละ100 บาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ